สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวยเฮงรุ่งเรือง แล้วผมยอดวร 99ก็พ่อแหลมทองนะครับ พ่อแหลมทองท่านผู้นี้เพิ่นก็มีเลข ติดเลขรูด บ่ค่อยผิดนะครับ สิเป็นในก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สิได้จังไดนะครับติด เป็นจังไดก็ตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยครับ ตามผมมานะครับ
มาอาจจะมาใกล้ๆสิ้นเดือนนะคะ
บางคนก็ว่าเสียงพ่อเฮงกับพ่อยอดวรใกล้เคียงกันนะ
คนเดียวกันหรือเปล่าวันนั้นเจ้าคอมเมนต์มา
ว่าโทนเสียง โทนเสียงใกล้กัน
<laughs> ผมขอขอบคุณพี่น้อง FC มาจากประเทศเดนมาร์ก
ค่ะ
ส่งมาชาเชิงเทรามาหาพี่น้องเพิ่นมีน้ำใจโอนมาให้ผม
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
ครับครับ
ครับผมกับ FC จากเดนมาร์กเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม
เอาบัดที่นี่มาว่ากันงวดนี้รถให้เฮาไปเร็วๆพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งแล้วไป
เออ เรื่อย
เพิ่งเงียบเลย
บ่ต้องโอเดินก่อนเลย
แต่ว่า
มายามใดจักเพิ่นสิให้บ่ให้มาตลอด
เอาเพิ่นเฮ็ดตั้งไว้ตั้งแต่เลขออกใหม่ๆพุ่นเนาะ
บ่เป็นหยังครับ ถือบ่ถือก็สร้างกันยินดีสิมาเอาคือยินดีให้
ค่ะ
เพราะว่า แม่นบ่มาเอา ก็เฮ็ดอยู่แหม
ๆก็เฮ็ดอยู่พอเศร้าไปเด้
มันบ่มีคนมาเอาก็สร้างนี่ ผมสิเฮ็ดอยู่หมดปีหมดชาติเบิ่งเจ้าว่าจักปีเลยบ่
ครับ ครับ
ค่ะ
เฮ็ดไว้
เฮ็ดเป็นตำราไปเลยบ่
เฮ็ดเป็นตำราครับ
ครับ
งวดนี้
เป็นสถิติไว้เนาะ
วันที่31นี่ มันเป็นวันที่1สิงหาคมบ่ครับปีกายมันบ่เข้าดิ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
สองงวดสามงวดคือหลังนี่เข้าทุกงวดทุกงวดทุกงวดคือว่าเข้าไหมเข้าก็คือเข้าจังซี่ไหมครับ
ค่ะ
เออ
แต่ว่ามันสิเข้าหน้าเข้าหลังเข้าบนเข้าหลัง
จ้า
<laughs> เอ้ยไอ้ว่าเริ่ม
มันออกว่าตรงมือนี่พอความเป็นจริงเลขต้องออกวันที่1อันนี้เลื่อนมาออกวันที่31
แม่น บ่ตรงกับว่าเป็นหยังเฮาก็เฮ็ดไปตามนี่มันน่ะเฮ็ดไปตามรายการนี่แหละ
อืม เฮ็ดไปตามสูตรเนาะ
เพราะว่าเลขผมมันบ่เป็นสูตรวันแหม
โอ้ครับ
มันเป็นสูตรคำนวณออกมาเป๊ะเลย
ครับ
บ่เกี่ยวกับว่าวันอาทิตย์จันทร์อังคารบ่เกี่ยว คำนวณที่ผมบอกสู่ฟังนี่มันนี่ ผมบอกสู่ฟัง
ค่ะค่ะ บ่จำเป็นต้องว่าออกบ่ตรงมือ
ออกวันหยังก็สร้างบ่เกี่ยวขอว่าแต่ให้รัฐบาลออก
ครับ ขอตัวให้ออกแม่นบ่
ถือบ่ถือบ่รู้
ครับ
<laughs>
ครับ
เป็นแนวทางเนาะ
แนวทางซื่อนะ
ถือว่าถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะเป็นของธรรมดาครับ
โอเคโอเคเอา วันที่31กรกฎาคม แต่วันที่15 16สิงหาเด้อมันสิเริ่มเข้าเด้อ
16 สิงหา
งวดนี้ก็หาเที่ยวมันเข้าพุ่นน่ะเด้อเพราะว่ามันใหญ่มือ
งวดนี้ห้าเทียมันเขา
อ่า
พี่น้องก็จะซื้อหลายซื้อไปจักหน่อย
สื่อเป็นสีสันบันเทิงเด้อ
ซื้อเป็นพิธีธรรมดาผมว่าเลขผมขันว่าเขาคือเขาเด้
ครับ
ค่ะ
ขันว่าบ่เขาคือบ่เขาปีกายมันเขาอยู่ครับปีนี้คือสิเขาอยู่ดอกเห็นบ่หาศูนย์ตัวน่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาอยู่ดอกต้องเบิ่ง <laughs>
หาทุนว่าเฮ็ดว่าสิว่าไปตลอดปีเนาะมันก็เลยออก
มันเลยขี่ถือกว้างอยู่คือถือคือซื้อดอก
ครับ เออ
เอาบัดนี้
ครับ
บนรูดหก
บน
บน
รูดหก
ครับผม บนรูดหก 60 66
หกศูนย์
หกศูนย์
หกหก
69
หกเก้า
สามตัว สามตัว902
902
102
102
594
594
ครับผม วันนี้ ดับบนนี่เจ็ดกับหนึ่ง
ดับบน7กับ1
เจ็ดกับหนึ่งที่จริงดับสามตัวหาบ่ต้องเอามันหลายก่อนมันดับหลายมันเราเปรียบเจ้ามือ
แล้วบน
บน
ดับบน
เจ็ด
<laughs> เจ็ดกับหนึ่ง
กับหนึ่ง
ที่จริงมันไม่หานะมันจะบ่ต้องเอาหรอกเอาสองตัวก็พอ ดับ หน่วยสิบได้ดับ
อ๋อค่ะแต่ความเป็นจริงมันจะมีหาดับบนพร้อมบ่พ่อ
บ่ได้ขันบนบนก็คือบนไหมครับ เจ็ด
เจ็ดกับหนึ่ง
ดับบนหนึ่งกับเจ็ด
ค่ะ
หน่วยสิบจังสิไหมครับ
โอ้ดับทั้งหน่วยทั้งสิบ
หลักหน่วยดับถึงหลักหน่วยหลักสิบเนาะ
แมนครับผมแมนเลขผมมันดับจังสัน บัดนี้ ล่างครับล่าง ล่างรูดห้า
อืม
ล่างรูดห้า มี50 51
50
51
1
57
57
ดับล่าง9กับ8บนล่าง หน้าหลังดับล่างดับล่าง9กับ8หน่วย10บ่ผิด ยังมอเตอร์ไซค์ก็ได้
หน่วยสิบคือกันนะครับ
ครับผมหน่วย10กัน
ข้างบน60 66 69พ่อเน้นตัวใดค่ะ
โอ้ยเน้นย่ำแดนบ่เขาจักเทียได้วงกลม
ก็ได้บ่เน้นให้มันบ่ค่ะ
อืม
วงกลมย่ำแดนบ่เขาจักเที
สาม
ครับ
ยจักตัว
คู่นี่สิบ่เน้นแม่นบ่ครับบัดนี้
บ่เน้นเอารวด
ข้างล่างนี่ก็บ่เน้นนะ
ซื้อตัวละใบสองใบไปรวดนี่
ครับ
บ่เน้นจักตัวเพราะว่า
บ่เน้นมันต้อง
ปีกายมันบ่ออก
ครับ
วันที่1สิงหามันบ่เข้าไหมครับ
ครับ มันก็บ่หลายตัวดอกครับเนาะสามตัว
16จังว่ากัน
ครับ
มีซ้ำนี่มีซ้ำนี่
คนถามผมว่า เลขศูนย์มันสิออกจักเทียพะนะ
เออ
อืม
เลขศูนย์ปี66นี่ เดี๋ยวผมเขียนไว้ใช่ ปีพ.ศ. 65ปีพ.ศ. 66เอาเลขไอ้นั่นก่อนเลขไอ้ ล่าสุดก่อนล่าสุดนี่4004นี่ มันออกครั้งสุดท้าย40 0 404บน
ครับ
04ล่าง
ครับ
40ล่าง
มันออกปี64ว่าแม่นบ่
มันออกตั้งแต่วันที่1พฤศจิกา6พ.ศ. 63ตั้งแต่พูดมาบอกจักเทีย ผมเลยบอกว่าเลขที่เหลือที่ยังอยู่นี่ มี0 01กับ02 01กับ02บ่ทันออกจักเทีย ปี66นี่ครับ
ปี 66นี่
ครับผมแต่ปีที่ผ่านมานี่
ครับ
ปี65นี่ ติดศูนย์นี่บน ล่างหน่วย10ร่วมกันหมดนี่11เทียครับ
อืม
ปีนี้ตั้งแต่1 มก1 17มกราเป็นต้นมานี่ ติดศูนย์บนล่าง บนล่างหน้าหลังกระซังเก้าเทียอะไรไหมครับ
ครับ <laughs>
<laughs> ยังบ่ทันออก01กับ 02
ครับ 02ครับ
แต่ว่าโตหนึ่งนี่ แต่ละโตนี่มีสิทธิ์ออกบ่เกิน4เทีย
เออ
เช่นยกตัวอย่างนี่นะปี66นี่ปี65นี่0 05นี่ออกอยู่3เทีย
ครับ
ตัวเดียวนี่05 50อีกตัวหนึ่งก็สรุปว่า50ออกอยู่4เทียปีไก่
ครับ
มันออกหลายครับบ่ออกหลายครับ ออกดู
ครับ
พี่น้องก็เบิ่งซ่อมเบิ่งเอาเด้อ
ครับ
สรุปว่าแนวทางของพ่อมีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับผมมีสำเนียงราคา
อ่าลุงเฮงอธิบาย
มีซ้ำนี่แล้วครับเด้อ
ครับ
เอา
นะครับสำหรับ ตัวเลขแนวทางสูตรคำนวณของพ่อแหลมทองงวดนี้นะครับงวดวันที่31กรกฎาคม2566นะครับ บนรูด6นะครับจับคู่ก็มี60 66 69ด้วยครับเด้อ3ตัวก็จะมี902 102 594นะครับสำหรับดับบนหลักหน่วยหลักสิบก็คือ7กับ1นะครับอันนี้เป็นว่าบ่มานะครับดับแท้ดับขุดหลุมฝังเลยนะครับ
<laughs>
เลขพ่อแหลมทองกันว่าดับนี่ดับ
เที่ยวออกตั้งงวดที่แล้วว่าเช็ดแล้ว
เลขล่างนะครับล่างรูด5นะครับวงกลมไว้แล้วนะครับ จับคู่ก็จะมี50 51 57นะครับเด้อสำหรับดับล่าง หลักหน่วยหลักสิบนี่คือ9กับ8นะครับเด้อ9กับ8ดับหลักสิบหลักหน่วยนะครับข้างล่างนะครับเฉพาะข้างล่างนะครับเด้อ นี่ก็เป็นแนวทาง โชคลาภนะครับของพ่อแหลมทองในงวด วันที่31กรกฎาคม2566นะครับ
ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีและแนวทางของพ่อแหลมทองนะคะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอให้คุณพ่ออยู่ดีไม่แห้งนะครับ
ครับหายจากโรคภัยไว้ได้ไงเด้อ
หายไว้ไม่ได้
อย่าได้ยินข่าวว่าไปหาหมออีกเด้อ
ครับ
มีแต่ FC คอมเมนต์มากขอให้